มาสรุปให้ฟังสั้นๆนะครับว่าหัวใจของระบบบัญชีคู่เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ คือหลายคนได้ยินคำว่าบัญชีแล้ว อาจจะรู้สึกว่ามันน่าเบื่อใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันเหมือนเป็นภาษาของธุรกิจเลยนะ มันบอกเราได้หมดเลยว่า บริษัทหาเงินมาจากไหน และก็ใช้เงินไปกับอะไรบ้าง เพื่อให้เราเห็นภาพรวมสุขภาพการเงินของบริษัททั้งหมดเลย อย่างแรกเลยนะ ต้องเข้าใจสมการบัญชีก่อนเลยครับ ก็คือสินทรัพย์เท่ากับหนี้สินบวกส่วนของเจ้าของ กฎพื้นฐานข้อนี้เนี่ยมันทำให้ทุกอย่างสมดุลอยู่ตลอดเวลา มันบอกเราว่าของทุกอย่างที่บริษัทมี หรือก็คือสินทรัพย์เนี่ยมันต้องมีที่มาที่ไปเสมอ ไม่ว่าจะมาจากเงินที่ไปกู้มา หรือก็คือหนี้สิน หรือไม่ก็มาจากเงินลงทุนของเจ้าของเอง แล้วก็ประเด็นที่สองนะครับ คือทุกรายการเนี่ยมันต้องมี สอง ด้านเสมอ ที่เราเรียกกันว่าเดบิตกับเครดิตนั่นแหละ ให้ลองคิดภาพตามง่ายๆแบบนี้นะครับ เดบิตก็คือมูลค่ามันไปที่ไหน ส่วนเครดิตก็คือมูลค่ามันมาจากไหน สมมติเราซื้ออุปกรณ์สำนักงานหมื่นหนึ่งมูลค่ามันก็ไปที่อุปกรณ์ใช่ไหมครับ อันนี้ก็คือเดบิต แล้วมันก็มาจากเงินสดหรือเจ้าหนี้ อันนี้ก็คือเครดิต ซึ่งยอดรวมสองฝั่งเนี่ยต้องเป๊ะเท่ากันเสมอ สรุปง่ายๆก็คือ การลงบัญชีที่ถูกต้องเนี่ย มันจะต้องสะท้อนมูลค่าจริง ๆ ของรายการนั้นๆ และยอดเดบิตก็ต้องเท่ากับยอดเครดิตเสมอครับ